สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาจะมาปักชำต้นอโกลนีมา หรือเรียกว่าแก้วกาญจนานะคะ อันนี้พันธุ์น่าจะเป็นชื่อว่าเงินเต็มบ้านนะคะ แค่ชื่อก็มงคลแล้วค่ะทุกคนทุกคนต้องมีไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าขยายง่ายมากค่ะ มันจะมีวิธีขยายอยู่สองอย่างนะคะหนึ่งคือตัดโดยไม่มีรากค่ะ อันนี้ก็สามารถทำได้และอีกอย่างหนึ่งแยกออกมาแล้วมีติดรากด้วยค่ะ ซึ่งก็สามารถทำได้สองอย่างเลยนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะอบอย่างที่ยาเคยบอกก็คือใส่ถุงพลาสติกอบเอาไว้นะคะ ถ้ามีรากอยู่ด้วยนะคะ เขาจะใช้เวลาในการที่เขาจะมีรากงอกขึ้นมาอย่างสมบูรณ์และสามารถมาวางข้างนอกได้ ใช้เวลา สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันค่ะ ก็สวยแล้วนะคะ และหากเขาไม่มีรากนะคะ ถ้าเราชำเขาไว้ เราก็ต้องอบเขาไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะทุกคน ซึ่งเราจะได้ต้นไม้ที่สวยงาม ทำไมเราต้องอบคะทุกคน ในร้านค้าก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะอบ แต่เขาก็จะมีโรงเรือนอบที่ใหญ่นะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบนั้นค่ะ เพราะว่าเราขยายพันธุ์ต้นไม้ที่เรามีอยู่ค่ะ นั่นก็คืออบใส่ถุงค่ะ คือไม่ให้เขาเขาจะคือไม่ให้เขาคายน้ำเยอะและเก็บความชุ่มชื้นให้กับเขานั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้เขาค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ วันนี้มีกิ่ง มีหน่อเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะให้มาดูว่ายาจะเอาในลักษณะที่เป็นทั้ง เป็นทั้งเอารากออกมานะคะ แล้วก็ เอารากออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะตัดในลักษณะที่ไม่ติดรากนะคะ จะทำให้ดูสองอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า ทีนี้อันนี้นะคะ ยาจะใช้วิธีเอามีติดรากนะคะ ก็คือจะลึกลงหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ ดึงขึ้นมา ก็จะมีติดรากมาด้วยเห็นไหมคะทุกคน อันนี้แบบแยกแยกหน่อเลยนะคะ ก็คือมีหน่อ ส่วนใหญ่อโกลนีมาพวกนี้นะคะ ก็คือถ้าฟอร์มสวยๆจะประมาณ สี่ถึงห้า ใบจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ เงินเต็มบ้านก็สวยฟอร์มสวยมากค่ะ เดี๋ยวยาจะแยกให้ดูนะคะ อีกอีกอันนึงค่ะ แบบไม่ติดรากนะคะ เดี๋ยวยาขอดูต้น อ่า อันนี้ฟอร์มสวยมากค่ะ เดี๋ยวยาจะตัด ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ อ่ะ โอเค นี่นะคะ ยาจะตัดแบบไม่ติดรากนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ยาจะ ชำเขาโดยเขาไม่ติดรากนะคะ ก็คือตัดเขา สี่สิบห้า องศา เอ่อ ตัดเขา สี่สิบห้า องศานะคะ เห็นไหมคะ ส่วนใบไอ้ตัวที่มันไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาออก นี่นะคะ เขาจะอยู่ประมาณหนึ่งข้อประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ เราจะได้สองแบบค่ะทุกคน ก็คือไม่มีรากกับติดรากมานะคะ เดี๋ยวยาจะทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ จากหนึ่งต้นเราสามารถแยกได้เลยนะคะ ได้ตั้งหลายต้น เดี๋ยวยาจะทำอีก เอาออกอีกต้นหนึ่งนะคะ ส่วนพันธุ์ของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมียอดหน่อเกิดขึ้นอีกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เราก็จะได้พันธุ์เขาอีกค่ะ สิ่งที่ใช้นะคะก็คือกากมะพร้าวสามส่วนนะคะ มี ดินหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ ทุกคน วันนี้อากาศดีมากค่ะ ฝนกำลังจะตกนิดนึง ซึ่งก็เหมาะในการที่เราจะขยาย ต้นอโกลนีมานะคะ โอเค เดี๋ยวยาวมาชำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอากากมะพร้าวใส่นะคะ ทุกคน ต้นนะพวกอโกลนีมานี่เนี่ยค่ะ เขาจะชอบแบบว่า จัดรากดีๆนะคะ เขาจะชอบ ไอ้นี่มากเลยนะคะ ทุกคนก็คือกากมะพร้าวค่ะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยนะคะ กากมะพร้าวนี่ก็โอเคแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากากมะพร้าวแล้วก็วางเขาไว้ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ นี่เราจะได้ฟอร์มแล้วก็ต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปอบเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะคะ ทุกคน ได้ยินเสียงฝนตกด้วยนะคะ อาจจะเสียงไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ได้แล้วค่ะหนึ่งต้น อันนี้แบบไม่มีรากนะคะ ก็ชำได้เหมือนกันค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ง่ายจะตายค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนยาก็ไปซื้อเขาเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวนี้รู้วิธีการที่จะเพาะ ชำเขาแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเขาให้เสียรายตังค์แต่เราอาจจะไปซื้อพันธุ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยมีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปซื้อมาได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำเป็นพันธุ์แล้วเราก็ มาแยกหน่อหรือว่า ตัดชำต้นแบบนี้แหละค่ะทุกคน อืมไอ้รากก็ถ้ามีรากก็วางเขาดีๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอเควางเขาอยู่ตรงกลางให้มีฟอร์มสวยๆอยู่ตรงกลางนะคะ นี่คือเงินเต็มบ้านนะคะ เดี๋ยวยาจะเอาน้ำมาลดแล้วก็เดี๋ยว อบอยู่ในถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาลดน้ำเลยนะคะ จะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ก็ลดไปจนเขาชุ่มนะคะ ค่อนข้างเปียกชุ่มอยู่นะคะ แล้วรอเขาสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาจะ เอาไปอบเขาอีกทีนึงค่ะ โดยใช้ถุงพลาสติกอบนะคะ อ่า เห็นไหมเนี่ยน้ำไหลอย่างนี้แสดงว่าเขาชุ่ม นะคะ จากต้นแม่ค่ะ ที่เขามีหน่อนะคะ เขามีหน่ออีก ออกมาอีกสามต้นเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าอีกต้นนึงเดี๋ยวยังไงยาจะ ให้เลี้ยงให้เขามีหน่อใหม่อีกก่อนนะคะ เดี๋ยวยาค่อยขยายหรือปักชำเขาใหม่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวยาจะ เอ่ออบใส่ถุงให้ดูนะคะ โดยถุงนะคะ จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะทุกคน จริงในร้านค้ามี มีนะคะ โอเคค่ะ แล้วยาก็จะวางใส่ถุงอย่างนี้นะคะ วางให้เขาอ่าดีๆนะคะ พวกพวกอโกลนีมาพวกนี้นะคะ มันจะเป็นแบบว่าไม้พุ่มสวยนะคะ ทุกคนเมื่อมีประดับไว้ในบ้านเนี่ยก็คือเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ยาก็จะใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยาจะอบ เพราะว่าหนึ่งคือ ให้เขามีความชุ่มชื้นตลอดนะคะ และที่สำคัญก็คือป้องกันการคายน้ำของเขานะคะ ใบเขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วเราก็จะไปวางไปโยงไว้ไปรัดไว้นะคะ แล้วก็เพื่อ อ่าให้เขาอยู่ในที่ลำไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วยาก็จะรัดแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่ยาก็จะรัดแบบนี้ค่ะ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนที่มีอยู่เชือกเนี่ยค่ะ ก็รัดผูกไว้ก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยาก็ได้แล้ว เดี๋ยวยาจะไปพาไป ที่เรารัดโยงไว้ค่ะ อันนี้ยาจะรัดโยงไว้ใกล้ๆต้น อ่า อันนี้ยาจะรัดโยงใกล้ๆต้นมะละกอนะคะ ทุกคนก็คือที่ที่แดดลำไรเห็นไหมคะ ยาก็ขยายพันธุ์ โทษค่ะ อันนี้ยาจะรัดโยงตรงอ่าต้น มะละกอของยานะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ วิธีปลูกให้มีลูกนะคะ อันนี้ยาก็ทำไว้แล้วก็จะมีแสงเงินแสงทองนะคะ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน อ่า แล้วก็ยาก็จะรัดโยงไว้ตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ถ้ามีรากนะคะ จริงๆมันอยู่ด้วยกันอาจจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันเลยค่ะทุกคนที่เขาจะมีรากสวยงาม และสามารถที่จะเอามาวางไว้ข้างนอกได้ ให้เขาเจอแดด นี่แหละค่ะ แล้วยาก็มารัดโยงไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนอยู่ใต้ต้น เอ่อ มะละกอนะคะ ให้เขาอยู่ที่ในแดดลำไร แล้วเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ต้นเศรษฐีรวยโชคค่ะ เห็นไหมคะ ที่ยาชำไปแล้ว ยาชำไว้เยอะเลยนะคะ คือยาได้พันธุ์อะไรมา ยาก็จะลองทำด้วยตัวเองค่ะ นี่คือวิธีง่ายๆที่ร้านค้าเขาก็ทำกันค่ะ แต่ว่าร้านค้าเขาอาจจะมี เอ่อ ที่อบเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่และสมบูรณ์ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมารัดอย่างนี้ ต้นก็จะดูสวยกว่า แต่อันนี้คือเราขยายเอง เราชำเองเพื่อที่เราจะเอามาประดับบ้านของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ยังไงอย่าลืมทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ยาต้องขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามยาด้วยนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ มาลองทำ จากที่เราอยากมีต้นไม้มงคลประดับบ้าน เราก็ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ อย่าลืมมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ